งมโฮมทาทาเอาไปนี่แหละ เฮ็ดของตัวเอง มาแต่นอกแล้วก็มาเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนโต พอทำพิษก็ใส่เพียกอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> ยึงเพียกไว้นี่แต่ไม้ไว้ในเสาแล้วก็ นี่เอา ไม่ใช่เห็นยังเลย โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะ มาพบมาพ้อกับสาวลำน้อยมื้อนี้กับบรรยากาศตอนแรงแหละพี่น้องหลังจากมาแต่ ผู้และทางคุ้มเตาถ่าน มาแต่เฮ็ด ตูบเฮ็ดเฮือนให้สาวๆกับครอบครัวเพิ่นพี่น้องกะถือว่าแล้วแหละพี่น้องเอ้ยมีแต่ทั้งเบาเก่งเพิ่นกำลังเฮ็ด บานประตูทางเข้าใส่ให้เพิ่นพี่น้อง สาวลำน้อยกับพอดีเข้ามาก่อนกับน้องเที่ยวเพราะว่าเบิดเวียกแล้วตัวที่เฮาเฮ็ดนะพี่น้อง ก็มีแต่เบาเก่งเพิ่น ที่ ใส่สังกะสีอัดทั้งเทิงให้เล่าแน่ให้เลยพี่น้อง ถ้าบ่แม่นมื้อนี้กับมื้อหน้าเนาะตัวที่ใส่อัดถ้าถ้าเพิ่นมีเวียกไปก็มันแล้วแล้วมื้อนี้ก็พอได้อยู่ได้เช้าแล้วก็สิอัดใส่ให้เพิ่นน้ำลังให้เลยพี่น้องมีแต่เฮ็ดบานประตูไว้ให้เพิ่น บางเทื่อก็ บ่าวพามีก็พาเพิ่นขึ้นมื้ออื่นเช้าบางเทื่อก็ตอนแรกมื้อนี้ก็บ่ฮู้คือกันเนาะพี่น้องได้ยินแต่ว่ามื้ออื่นเช้าเพิ่นเลยพี่น้องมื้อนี้ก็อนามัยทำความสะอาดเพิ่นเลยเรียบร้อยเพิ่นเลยมื้ออื่นเช้าจังขึ้น ถ้าสาวเล็มน้อยเขามาก่อนพี่น้องก็เลยบ่ได้ถามกัน นี่ยินคร่าวๆแต่ว่ามื้ออื่นเช้าพี่น้องเอ้ย ก็เลยเข้ามาเฮ็ดเวียกทางเฮือนทางซานพี่เลยพี่น้อง โอ้ไอเทวเพิ่นก็กำลังก่อกำแพงเฮือน ก่อไปมือเล็กมือหน่อยตามภาษาเฮาเฮ็ดเองอะไรพี่น้อง ก็บ่ไหวคือสร้างเพิ่นแต่ก็อย่างมันพี่น้องเฮาเฮ็ดเอาเอง คอยคืบคอยคานไปพี่น้องเอ้ย ขี้ลายหรืองามก็ไปเบิ่งนํกัน <laughs> ตามภาษาเฮ็ดเองพี่น้องจ้างเพิ่นมันก็แพงเฮาก็บ่จ้าง ถ้า เฮาเฮ็ดได้อยู่พี่น้องก็คอยเฮ็ดไป ถ้ามีเงินก็จังจ้างพี่น้องค่ะกรณีบ่มีก็บ่จ้างคอยเฮ็ดไปแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย โดยมีแต่ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันบัดนี้ แต่เล็บน้อยก็สิลองก่อเบิ่งน้ำเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่ก็ลองก่อเบิ่งอยู่ดำห้องดำใดนี่แหละพี่น้องแล้วก็ออกไปเวียกข้างนอก ก็บ่เคยก่อคือกันแต่ก็ ลองจับลองเฮียนเบิ่งมันหักสิคอยลึงไปพี่น้อง ไอเทวก็มาแต่นอกนำกันอะไรก็นอนพี่น้องเอ้ย <laughs> นอนรับ แล้วก็สิมาเฮ็ดเวียกก่อนบัดนี้พี่น้องโดยไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ โดยพี่น้องเปิดภาพมาบัดนี้ก็อยู่ทางหลังเฮือนคือเก้าพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นก่อเมื่อวานนี้ ก็ได้หลายห้องแล้วพี่น้องเอ้ย อาจสิมีรูปมีโน่นแน่เป็นเรื่องปกติพี่น้องเพราะว่าเฮาบ่แม่นสร้างพี่น้องเอ้ยก็หากะพากันเคยเฮ็ดหากะเฮียนเฮ็ดนี่แหละพี่น้อง หากะพากันเฮียนก่อหากะเริ่มเฮ็ด พอไอเทลก็เคยก่ออยู่เล็กน้อยผ่านมา เฮ็ดเฮือนเฮ็ดชาตินี่ก็เคยก่ออยู่พี่น้องเอ้ย แต่ก็บ่ถึงขั้นว่าสิชำนาญคือสร้างเพิ่นหั่นเลย สบายดีล่ะมาแต่ไสเดี๋ยวนี้
สบายดี
มาไสล่ะ
มามาแต่สวนลุม
โดยเพิ่นมาแต่สวนลุ่มพี่น้อง มาคอยเฮือน <laughs> ดูทางพ่อไอเทลสบายดีเด้อพ่อไอเทลเด้อ พ่อไอเทลเพิ่นโก กำแพงเฮือนพี่น้องมื้อนี้ คอยเฮ็ดไปพี่น้องเลย ก็เอาเองมื้อนี้ก็คือสิ แล้วข้างเบื้องนี้พี่น้องเลย บนใดมันรูปในกะสิปรับขึ้นเอาห้อยหน้าต่อไปสมมุติว่าพี่น้อง <laughs> มันก็บ่แม่นสิเพียงปานใดดอกพี่น้องเพราะว่าเฮาก็บ่แม่นสร้างชำนาญพี่น้องเลยเฮ็ดไปพอได้ใช้ได้อยู่ ตัวเองพี่น้องเอ้ย โดย เพียกกะทบิดก็นิ่งเพียกเอาพี่น้องเอ้ย พอถึงถึงไปแล้วเพิ่นก็บ่ได้นิ่งจับใจเลยกะเพียงกันอยู่พี่น้อง อาจสิมีบ่อนรูปเนกับเสากลางบัดหอบหน้าก็จังปรับขึ้นน้อยหนึ่งเอาพี่น้องเอ้ย ตัววางกลางๆพอแหละ แต่ก็ย่างมันพี่น้องมันใช้ได้แล้วพอมันเป็นของเฮาเองเฮ็ดเองพี่น้อง <laughs> ปล่อยเฮ็ดไป แล้วก็สิไปก่อซอยกัน ก่อนบัดนี้พี่น้อง ลืมเอาถุงมือมาเอาถุงมือก่อน โดยพี่น้องก็มีแต่สิไปคนก้อนดินบล็อกออกมาก่อนพี่น้องบัดนี้ อ่ะ มาก่อนี่กับพี่น้องบัดนี้ มาถอดซักว่าตัวใหม่นะได้ เอามาใหม่อีกเลย ก็ดินบล็อกก่อนพี่น้องเอ้ย ตัวเลขกับใครตัวสั่นก่อน ฮะ มือใหม่พี่น้องเลยฮะกระเฮียนก่อเจ้านี้ ลองเบิ่ง งมหมเท้าเท้าไปนี่แหละ เฮ็ดของตัวเอง มาแต่นอกแล้วก็มาเฮ็ดเวียกอยู่เฮือดโต ก็ขึ้นแต่สี่ก้อนก่อนพี่น้องเลยบัด บัดแรกพูดแหละ เพราะมันอ้อมไก่ไว้ให้จักเล็กจักหน่อยอ้อมงัวอ้อม ยังไว้จักหน่อยพอได้ปลูกผักกิน ปลูกผักไก่เผาเดี๋ยวนี้ โดย เอออู้มันโลด
หาเที่ยว
ก็เองพี่น้องเลยกะซ่าเนี่ยกะยามันเนาะ
หาเท่าซักเลยฮะ หาเท่าซัก
ก็ทำอิฐก็ใส่เพียกอยู่พี่น้องเลย <laughs> ยึงเพียกไว้นี่แต่ไม้ไว้ในเสาแล้วก็ นี่เอา หืม โดยลูก แล้วสิเอาลงมานิ่งก่อน แต่พอท่านได้เตะข้างใน หืม เออกินโลดสตรอเบอรี่จ้ะนะ
แซ่บบ่
ให้พ่อค้าเบิ่งด้วยสตรอเบอรี่ไผชื่อให้สตรอเบอรี่พามีชื่อให้
เออที่ไหนขอชิมนำเด้อ ไว้หั่นแหละ เป็นจั่งใดสตรอเบอรี่
เอามือโต่งเอาเลยพี่น้องใช้เล็บน้อยกันเลย ก้อนแรกก่อนพี่น้อง ค่าเสาข้างใน พุดปุ๊บก่อน ใส่ร่องข้างในจะดีก่อน ขึ้นบัญชีเออ เออเออเออ อีโลมระบาด ก็เขาก็สลับเอาพี่น้องเลย ก้อนทำอิฐก็ใส่ก้อนสั้นก้อนต่อไปก็ใส่เต็มไปเลย แถวที่สองมากอะ สลับใส่เบื้องหน้า สลับไปสลับมาก้อนสั้นต้องหยุด ให้มีก้อนสั้นน้ำแถวหนึ่ง บ่ให้ก้อนอีบล็อกมันเรียงตรงกันเลย มันสีที่ง่าย มือลูกไปน้ำเด้อ บ่ได้เป็นนะพี่น้องเฮียนเห็ดไปซื่อๆ ก็ได้ ก็หัวจ้างบ่ ก้อนบล็อกอะ ก้อนงามก้อนขี้ไล่ ปนกันพี่น้อง ใส่ไปน้ำกัน ใส่ยามๆแต่ว่าก้อนดินบล็อกอัน อันดินทรายบนน้ำมาก่อนนั้น บ่ได้ห่อนพี่น้องเอ้ยตักเอาเลย มันเสือก็มีก้อนดินบล็อกมีก้อนหินฮะ จักเลย ขึ้นอยู่ ระวังมันพกห้ามมันเลย เจ้าของสวนมันทางไหนถามคนที่โต๊ะบ่เหรอ ไปยีดอกประทันพันตาก ฮะ
ขึ้นเฮือนอันนี้เฮือนอันพี่น้องเขาจอน
เป็นในบ้านคุณบ่
ทางบ้านจัดสรร
เออ วันเฮือนนั่น ลูกเคยไม่เท่าเกลือหรอบ่
เออ
มื่นก็ไปขึ้นเฮือนคือกันเฮาเฮือนไม่เท่าดอนใกล้ๆนี่ กำแพงยาวๆนี่เด้ ไปกับเขาบ่าวพอมีนี่เขาเล่า เป็นเล่าเป็นเฮือน มืองามในมืออื่นก็ลายเฮือนอยู่เป็นขึ้นเฮือนนะ จะได้บ่อยากเต็มไปได้ตลอดเสียงหลังพี่น้อง ล้มกระช่างเฮียนก่อพี่น้องคอยคอยคอยจิกใส่น้ำพี่น้องเอ้ย ตัวใดมันกล้าว่ามันเนี่ยนั่นเองก็คอยจิกคอยนั่นใส่ บ่อย่างงามไปได้อะไรก็ก็ได้ บ่งามคือมืออาชีพก็ได้พี่น้องเอ้ย
มันไปชม
ฮะ หยัง
นี่
หืม
นี่มันน้อยมันน้อย
หมาไผเลย มาน้อย
มามาเถอะพัก
มาน้อยพอเราชักบอก
มันน้อยมาเถอะพัก
อืมไหวให้แล้วเลย
เอาไว้เอา
เลี้ยงไว้ให้แล้วนี่
เอาไว้ เอา
เลี้ยงไว้ให้แล้วเราคาเวียก
เราเราบ่เห็นเถอะพัก
เราคาเวียก
มันน้อยบ่เห็น เถอะพัก
เราชักเราคาเวียกเลี้ยงให้แล้วนี่เลย ลูกให้แล้วเลย กูเพิ่นลืมเพิ่นก็บ่ได้เอามือลูบดอกพี่น้อง แต่เล็บน้อยแล้วเอามือลูบมาโลด <laughs> ใส่ถุงมือแล้วก็มือลูบไปนำ ถึงลูบถึงคำไปเลยบ่เป็นเลย หืม
มันน้อย
อย่างมันแล้วมาน้อยก็อย่างมัน
มันเลียแม่เอาแต่อีก
ฮะ
แม่เอาแต่อีก
ใส่อีกไหมคะ
แม่เอาแต่บักละลาย
ไม่ใช่เห็นยังเลย เลียบอก อย่างจำเป็นพี่น้อง <laughs> อย่างจำเป็นนี่ได้ทางนี้ อย่างจำเป็น คอยปั๊บคอยนั่นไปนำเนาะ มาใส่พอได้ทำกันหยัดลงอีกหน่อยให้มันแน่น ตรงกลางมัน รุ่นพอได้ใช่อัน นั่นเลยพี่น้อง ถ้าเขาเอิ้นหยังเขาเอิ้นเจียงบ่เอิ้นบ่แม่นเจียง ตัวบนเฮาห้องปูนนะพี่น้อง <laughs> เอามือห้องเอา มือตัวเองห้องเอาโลด เอามือตัวเองห้องเอา เดี๋ยวมันบ่อยากเที่ยงปานใดกระตอกลงอีกเลยพี่น้อง เพื่อสิได้ก้อนหนึ่งพี่น้องเอ้ยมือใหม่ บ่อยากงามปานใด บ่งามปานใดก็คอยเฮ็ดไปแหละพี่น้องของตัวเอง <laughs> มื้อเช้านี้เฉลิมน้อยก็ก่อทั้งห้องทั้งพุ่นได้สองห้อง โตกันมาแล้วกะพอไอเที่ยวก่อโต น้องนี่พอไอเที่ยวก่อ ตัวใดอยากเจิดขึ้นในจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ก็อยากมันเพราะว่าเขาก่อเองพอได้ ใช้ในเฮือน ตัวห้อมหน้าเขาก็ปรับเปลี่ยนกว่าให้มันได้กว่าเก่างามกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย โดยสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัว ลาพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องไปเฮ็ดเวียกก่อน เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปก่อ ให้มันแล้วข้างนี้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ พอดีอากาศแรงๆอากาศเย็นๆสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องที่มารับชมเด้อพี่น้องเด้อขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งเฮงๆรวยๆเบิดสุคนสุทาน สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปเฮ็ดเวียกก่อนแล้วบาดนี้พี่น้อง คอยเฮ็ดไป เบี้ยวแน่คดแน่เลยพี่น้องบ่ให้ว่ากันเด้อเพราะว่าบ่เคยอหลีเด้อพี่น้องแสลมน้อยก็บ่เคยก่อ จักเถื่อก็เลยมาเฮียนเฮ็ดในของตัวเองนี่แหละพี่น้อง บางเทื่อก็เบิ่ง YouTube เอาคือกันแสลมน้อยก็ได้ <laughs> แนวบ่เป็นก็เบิ่งไปนำเลยพี่น้อง เจิกแน่คดแน่ก็เฮ็ดเอาเองพี่น้องเอ้ย เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ